ก่อแดงแกงหวาน
อ่ะเก็บเลยบัด
ผึ้งดำของมื้อนี้เนาะ
ดอกงามเนาะ
จ้ะ โอ้ยแพ็คคู่ แพ็คคู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพบกันในวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะมื้อนี้แม่ปามีพ่อปามีพาพี่น้องเราปลาหาเห็ดจ้ะพิกัดกับบ้านน้องเมฆตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะมื้อนี้ก็อากาศแจ่มแจ้งแต่เช้าเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
เมื่อวานตอนแรกฝนก็ตกมาอย่างหนักจ้ะพี่น้องไปลุ้นไปชมกับแม่ปามีจ้าสิมีเห็ดอีหยังเกิดแน่จ้าไปกันจ้า
ไปครับ
โอ้ก่อแดงแกงหวานดอกแรกแหกมาเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ
ขาลายจ้า ขาวดินจ้า แพ็คคู่ โอ้มีผู้เฝ้าพร้อมเนาะ
เปิดดอกเบิ่งแม่ปะ
เครื่องหนึ่งเนาะ โอ้ย ไม่แนวกิน
ทั้งพี่ทั้งพี่ งามๆเลย เปิดดอกส้มกันมั้ง
โอ้ย พอดีเนาะซ้ำนี่เนาะ
แม่นครับ อ่ะเก็บเลยบัด
อืมขนาดจังสีเนาะ โอ้ยหลุดมือ <laughs> เฮ็ดนี่ก็จักออกจังไดพี่น้อง ออกให้หาว ยางจังอาจจะเห็นดอกหนึ่ง
นำคักๆกับบ่มีเนาะ
บ่มีจ้ะ ดอกที่สองเนาะ กำลังสิเกิดบ่พอปะแม่
อมนี่เนาะ
แม่นทาแดดพี่น้อง
กำลังบ่แม่ปะมิ
คืออยู่ ดอกนี้แตกแต่บ่เคยได้ขึ้นจากวิดขี้ดินเลยเนาะ
แม่นครับ
ขาสั่นๆเนาะเฮ็ดก่อนนี่
นั่งเฝ้าเฮ็ดหยังแม่ปะมิ
เฮ็ดผึ้งดำจ้า ผึ้งดำของมื้อนี้เนาะดอกแรกจ้า
แม่นครับแสบเด้อขึ้น
แม่น
ดอกงามเนาะ
จ้า ดอกที่สองเนาะข้างกัน
ดอกน้อยๆเพิ่นก็ยัง ติดขึ้นมาอยู่เนาะ
แม่น
หันอีกบ่
จ้า คันดอกเดียว
มีแต่ดอกงามๆในนี่ครับ
คันดอกเดียวเขาบ่เอิ้นหมู่เนาะคันมีสองมีสามเขาจังว่าหมู่จ้ะ
หมูสามดอกบ่
หมู่สามดอก ผึ้งขาลายจ้า
ได้บ่
ได้ได้แข็งอยู่ โอ้ยเผ็ดคู
กำลังงามเนาะ
จ้า แกงแซ่บเด้อพี่น้องเห็ดสนิทนี่ เห็ดก็ออกห่างอีหลีแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับผมเห็ดที่เฮาหาได้มื้อนี้ครับ
จ้าแต่เอามาแกงเนาะพอปามีเนาะ
ครับได้บ่หลายเนาะ
จ้าเห็ดก็หายากยากจ้ะพี่น้องเริ่มอึดแล้วจ้ะฝนตกดีโพดบ่จักน้องเพิ่นบ่เกิดเนาะ
ครับ
ดินซุ่มแห้งจ้ะ
เกิดกระห้างครับ
โซนที่แม่ปามีไปนั้นห่างแห้งเนาะพอปามีเนาะ
ครับ
เอาสองหมองสามหมองเห็นดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิแกงเห็ดจ้า
บ่ได้ขึ้นไปหาดอกหวานเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้าดอกหวานบ่ได้ไปหาจ้าพี่น้อง
แกงกินกับข้าวเช้าเลยครับ
จ้าเห็ดกระดอกงามอยู่หักหักบ่หลายเนาะ
ครับ
นำหาเห็ดกอกะโอ้ยเนาะพอปะมี
ตัวให้แต่นำเบิ่งเนาะ
<laughs> จ้าคือจังสิคือไปโฮมไหนก็คือจังเห็นดอกหนึ่ง <laughs> ไปอีกโฮมกับมิดซีรี
พูดถึงว่าก็ยังมีแต่ดอกน้อยๆเนาะ
แม่นจ้ะคือสิออกอีกหักไปหาผัดบ่เห็นเนาะแกงกินกับข้าวเช้าเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้เห็ดเผิงทานนี่แซ่บจ้ะพี่น้องขาตันดีแฮงเด้นี่ปาดหน่อยก็สุกไวเนาะตอนใหญ่ก็ยากสุกจ้ะพี่น้อง
เก็บเห็ดดอกหนึ่งก็ใช้เวลาสามถึงห้าวิเนาะ
จ้า
ใช้เวลาบ่หลายครับ
มื้อนี้แกงเห็ดรวมจ้ะพี่น้องสีดำสีแดงจ้ะโอ้ทั้งน้ำทั้งตอนก็สิได้ถ้วยอยู่ดอกเนาะ
ข้างน้ำแล้วเนาะ
จ้าข้างน้ำให้ให้เพิ่นเดือดเนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
ก็สิถิ่มไว้เฮิงเติบเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าให้เพราะมันเป็นเห็ดเผิงเนาะ
ครับ
แล้วแม่ปามีก็สิมาตำเครื่องใส่จ้าใส่พริกใส่ชูรสน้ำปลาจ้าตำพริกจ้าใส่ผงชูรสนำจ้าเพื่อบ่ให้เพิ่นฟงจ้ะใส่หัวหอมพร้อมจ้าพี่น้อง
เดือดแล้วเนาะ
จ้าใส่พริกจ้าพี่น้องโอ้ก็สิออกมีสีแดงเนาะเพราะว่ามีเห็ดกอนำจ้ะปลาร้าหรือว่าปลาแดกจ้ะแม่ปลามีเฮ็ดเองเด้อจ้ะน้ำปลาจ้าผงนัวจ้ะหรือว่าชูรสเนาะ สมจ้าสมปีจ้ะพี่น้องวันนี้แม่ปามีใส่สมปี สุดท้ายจ้า แมงลักจ้าผักอีตูเนาะพ่อแม่ปามีเนาะ
ครับ
โอ้ยสีสันพี่น้อง อุ้ยหอมขนาดจ้ะพี่น้อง
เรียบร้อยเนาะ
จ้า
ครับผมหน้าตาแกงเห็ดของเฮาครับ
ทั้งน้ำทั้งตอนกระถ้วยหนึ่งพอดีจ้า จ้ามื้อนี้แม่ปามีก็ได้เฮ็ดบ่หลายเนาะจ้าก็เลยพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องมาแกงจ้าก็ได้ถ้วยหนึ่งเนาะจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันด้วยเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขออยากกินข้าวเนาะแม่ปามีเนาะ
จ้า
ครับผม